แก้วอ่ะ จ้าจ้า อ่ะมันไม่เดินแล้วล่ะ นี่ไงนี่นี่เออเออนั่นแหละไปเออเออเออนั่นแหละ เออ เออนั่นแหละเออ เออเอาไม่ค่อยๆเดินเดี๋ยวหินโดนหินนี่พอก่อนนี่กลับหลังไปหาพ่อกลับหลังไปหาพ่อ อ่ะกลับหลังหาพ่อสองมือลูกถือสองมือเออนั่นแหละเอ้ยเออ ลอยหน้าดิ เดี๋ยวว่า อันนั้น อ่ะขึ้นเออเออเออ
เดินไปเดินมาหาพ่อมาเดินมาหาพ่ออย่างนี้เร็ว
เจ็บขาอ่ะเดินหาพ่อหาพ่อไปเดี๋ยวนี้ตัดใบเตยให้แม่เอาแม่แล้วหุงข้าวต้มกิน เจ็บขาเจ็บหัวเข่าแล้ว
เออมาหาพ่อมา
เจ็บหัวเข่าแล้วหัวเข่าโดนหิน มันต้องกางเกงขายาว ดู นี่เข็นมาสิลูกหนูเอานี่เข็นมา นี่ไม่เอา อ่ะเข็นไปย่าเลี้ยวไปให้เออย่าเลี้ยวไปไปเลยไปหาพ่อไป
แหมมีเสียงกันด้วย
มันไปเลย เหนื่อยแล้ว ยกยกยก
กลับมาหาพ่องี้
หาพ่อหาพ่อหาพ่ออ่ะสองมือสองมือสองมือเอาไปหาพ่อ
ชนพ่อแล้ว
มันจะนั่งแล้วมันเมื่อยด้วยเนี่ย มันเมื่อย
นู่นเข็นไปทางลื่นๆนู่นไปไปลื่นๆนู่นไป มาในบ้านมาลูกมา
ไปในบ้านไปหกล้มก็ไม่เจ็บในบ้านเพราะนี่มันมีหิน อ่ะไปเกาะเอาเกาะเกาะไป สองมือสองมือสองมืออ่ะไปเลยค่อยๆไปนะไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆนั่นแหละ มันไปดิวะมัน เหนื่อยแล้วเหนื่อยท่วมแล้ว อ่ะ
มาอีกรอบนึงอีกรอบนึงมา
ไปหาแม่หาพ่อหาพ่อไป
หาพ่อ
ค่อยๆนะเว้ย เว้ย